อันนี้ไม่ใช่สภาพหนังของเนื้อสัตว์อะไรนะครับ เนี่ย รู้หรือเปล่าว่ามันคืออะไรนะครับ เกิดจากการที่เราเอาไปทำการแช่ช่องฟรีซจนแข็ง แล้วเราก็ออกจากช่องฟรีซมานะครับ มาทำการละลายแล้วสุดท้ายมันก็เลยเสียสภาพนะครับ ทำให้เขาสภาพเปลี่ยนไปนะ เป็นของที่ทานได้นะครับ แล้วก็อร่อยด้วย มีกลิ่นหอม เดี๋ยวเรามาดูนี่ ตัวนี้ ดู สภาพด้านในเนี่ย โครงสร้างเขา เหมือนกับ เหมือนเนื้ออะไรอะนะครับ มันคือเฉาก๊วยนะครับทุกคน เนี่ย สภาพเฉาก๊วย นี่คือก้อนละ 1 กิโลกรัมนะครับ ที่เราเอาไปทำการแช่ช่องฟรีซจนแข็ง พอแข็งเสร็จแล้วเราก็เอามาทำการละลายเนาะ ก็ทีแรกก็ว่ากะจะหวังเอามากินนั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันแข็งจนเกิดการเสียสภาพนะครับ ไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ เห็นไหม ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ อันนี้คือน้ำเขา เนี่ย น้ำที่มันออกมาจากเฉาก๊วยนะครับ ดูดิ ไม่กล้ากินแล้วแหละนะครับ สภาพนี้ใครจะกิน <laughs> เหมือนหนังอะไรสักอย่างอะนะครับ ดู อันนี้คือก้อนเขาจริงๆ แล้วเขาจะเป็นสีอย่างเงี้ย เนี่ย กล้ากินไหม ดูดิ เหี่ยวๆ อย่างเงี้ย เหมือนหนังสัตว์เนาะ ดู หุย จากของอร่อยๆ นะ ไปแช่ตู้เย็นเนี่ย เหมือนกันกับผลไม้แหละ ผลไม้เวลาที่เราไปแช่แบบช่องฟรีซมาแล้วมาละลาย มันก็จะเป็นสภาพเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย ทำให้เขาเสียสภาพจากความเย็น เหนียวนะเนี่ย เป็นเหนียวๆ แต่โครงสร้างเขามันเสียแล้วไง โอเคครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ เนี่ย ฝากเป็นอุทาหรณ์ ถ้าเผื่อว่าใครแช่สักพักได้นะ แต่อันนี้คือแช่ข้ามวันข้ามคืนนะ จนเซลล์เขามันเสียไปแล้วนะครับ มาฝากกันครับ สวัสดีครับ